กฎแห่งกรรมเรื่องที่สองร้อยสามสิบปัญหาที่ต้องแก้ด้วยหลักธรรม เมื่อข้าพเจ้าได้เขียนเรื่องอุบาสิกากิมลันประยูรสุภนิมิต เมื่อตายไปแล้วกลับชาติมาเกิดเป็นเด็กหญิงรัตนา มีผู้อ่านแล้วสนใจได้มีจดหมายและโทรศัพท์มาถามกันมากมาย งานก็เพิ่มมากขึ้น แต่ข้าพเจ้าก็อดที่จะขอบคุณท่านที่สนใจใช้เวลาอันมีค่าเขียนจดหมายมา ต้องขออภัยที่ไม่สามารถจะตอบเป็นส่วนตัวทั่วทุกท่าน หลังจากข้าพเจ้าได้ตอบเป็นการส่วนตัวไว้ในหนังสือในงานออกพรรษาแจกงานกฐิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในเรื่องใครที่ไม่เกิดไม่ตาย จากนั้นได้เรียบเรียงเรื่องเด็กชายชนัยระลึกชาติได้ ว่าชาติก่อนเป็นครูบัวไขมาเกิดในหนังสือสวัสดีปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยังไม่ทันถึงปีใหม่ ก็มีผู้ถามมาอีกไม่น้อย ส่วนมากมีปัญหาคล้ายกันว่า ชาติก่อนเราเกิดเราเป็นอะไรอยู่ที่ไหน เมื่อตายแล้วจิตวิญญาณเราไปอยู่ที่ใด ข้าพเจ้าได้พิจารณาดูตัวเอง ในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนายังอ่อน เข้าไม่ถึงในหลักที่ลึกซึ้ง ฉะนั้นจึงเขียนอธิบายไม่แจ่มแจ้งให้ผู้อ่านอ่านแล้วหายสงสัยปัญหาที่ถามมา เมื่อนึกถึงคำโบราณว่าเรียนผูกและต้องเรียนแก้ ไม่ใช่ว่าผูกแล้วแก้ไม่ได้ คนเราเกิดมามีชีวิตอยู่ในโลกนี้สั้นนัก บางคนยังไม่ทันแก่ก็ตายเสียก่อน เพราะทางตายของมนุษย์ในปัจจุบันนี้มีอยู่มากมาย ทั้งตัวเองเข้าสู่ปัจฉิมวัยแล้ว เวลาเหลือน้อยจึงไม่อยากให้ปัญหาค้างไว้ยังไม่ทันกระจ่างแจ้ง เมื่อคิดว่าเรามีเวลาสั้น จึงอยากค้นคว้าในเรื่องหลักกรรมที่แท้ ตอบปัญหาแต่เฉพาะที่มีผู้ถามมาให้หายสงสัยจะทำได้เพียงใดก็ไม่แน่ใจ ข้าพเจ้าเชื่อในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองนั้นใหญ่ยิ่งในโลกมนุษย์ สามารถจะแก้ปัญหาได้ทุกแง่ทุกมุมทั้งทางโลกและทางธรรม ชี้ทางให้มนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้ปฏิบัติตนให้ถูกต้อง ใช้ศีลธรรมยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น มีชีวิตอยู่ด้วยความสงบสุข สำหรับข้าพเจ้า พระธรรมคำสอนนั้นเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด มีพระคุณอันสูงยิ่งในชีวิตของข้าพเจ้า เคยมีประสบการณ์มาแล้ว แน่ใจที่พระองค์ตรัสรู้นั้นล้วนแต่เป็นความจริง ของธรรมชาติที่มีอยู่ในโลกมนุษย์ เป็นสัจธรรม เกิดผลดีแก่ผู้ปฏิบัติ พุทธศาสนาสอนคนให้มองเห็นความจริงของโลก ไม่ให้หลงเดินทางผิด เมื่อรู้ตัวก็จะสายเกินแก้ พุทธศาสนาไม่ซ้ำแบบใครในโลกทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ เช่นในเรื่องตายแล้วกลับมาเกิด ข้าพเจ้าได้ค้นหาหลักธรรม เลือกเฉพาะที่ตรงกับเรื่องที่จะตอบปัญหา แก้ข้อสงสัยในเรื่องตาย แล้วกลับมาเกิดใหม่ ก่อนเกิดเราเป็นอะไร เราอยู่ที่ไหน หรือเด็กระลึกชาติได้จริงหรือ ตายแล้ววิญญาณไปไหน ความจริงปัญหาเหล่านี้ มนุษย์ได้ถกเถียงกันมาแต่ครั้งสมัยดึกดำบรรพ์มาแล้ว ปัจจุบันนี้มีผู้สนใจทุกชาติทุกภาษา เห็นจะเป็นด้วยนักวิทยาศาสตร์มีชื่อเสียงของโลกที่เจริญแล้วเพิ่งจะค้นพบ ได้พิสูจน์ให้รู้ให้เห็นว่า ปัจจุบันนี้มีเด็กเกิดมา ระลึกชาติได้ทั่วไปทุกประเทศทุกภาษาทุกมุมโลก สำหรับชาวพุทธเราเชื่อมานานแล้ว ครั้งปู่ย่าตายาย จึงทำบุญสร้างกุศลอุทิศไปให้ผู้ตาย เราเชื่อกฎแห่งกรรม ก็ต้องเชื่อตายแล้วเกิด เพราะคนเราประกอบกรรมดีกรรมชั่วแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน จึงเกิดมาย่อมผิดแปลกแตกต่างกัน กรรมดีกรรมชั่วเมื่อตายแล้วย่อมแยกทางจุติไปทางสุคติและทุคติ ตามแต่กุศลและอกุศลกรรม ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญข้อความในหนังสือเรื่องกรรม บรรยายโดยสมเด็จพระญาณสังวร สุวัฒโน วัดบวรนิเวศวิหาร มีข้อความว่า กรรมเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งในพระพุทธศาสนา ปรากฏในพุทธประวัติว่า เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ได้เสด็จออกผนวดแสวงหาธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นที่เรียกว่าโมกขธรรม เมื่อได้ทรงพบทางปฏิบัติที่ถูกต้องแล้ว ก็ได้ทรงปฏิบัติในทางนั้น จนถึงในราตรีที่จะตรัสรู้ ท่านแสดงว่า ในยามที่หนึ่งแห่งราตรีนั้น ทรงได้บุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณคือพระปรีชาอย่างรู้เป็นเครื่องระลึก ได้ถึงขันธ์เป็นที่อยู่อาศัยในปางก่อนเรียกสั้นๆว่า ผู้ระลึกชาติได้ พระพุทธเจ้าทรงระลึกพระชาติย้อนหลังนับไม่ถ้วน ไม่ใช่เพียงชาติเดียว ทรงระลึกย้อนหลังไปมากมายเท่ากับว่าได้ไปเก็บสถิติเอาไว้มากมายเหลือเกิน จนเป็นข้อพิสูจน์ได้เพียงพอว่า กรรมจะต้องได้ผลตามประเภท กรรมดีให้ผลดีกรรมชั่วให้ผลชั่วเพราะฉะนั้นคนเราจะต้องมีศรัทธาคือความเชื่อในท่านผู้รู้ ในสิ่งที่ตนเองยังไม่สามารถที่จะรู้ได้ บรรยายไว้ในหน้าที่หนึ่งและหน้าที่สิบแปดในหนังสืออนุสรณ์แจกในงานเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานเพลิงศพ นายประวัติปัตตพงศ์ หลวงธรรมนูญวุฒิกรมปช มวม ทจจ ณ เมนหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส เมื่อวันอังคารที่เจ็ดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้า ข้าพเจ้าอยากจะอัญเชิญข้อความในเรื่องพุทธประวัติทัศนศึกษา โดยพระธรรมโกษาจารย์ชอบอนุจารีเถระ ขอยกข้อความในตอนตรัสรู้ว่า ทรงเจริญญาณอันเป็นปัญญาชั้นสูงสามประการ ยังพระโพธิญาณได้เกิดขึ้นเป็นลำดับ ตามระยะแห่งยามสามในราตรีนั้น ตรัสรู้ในปฐมญาณทรงบรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ สามารถระลึกถึงอดีตชาติที่พระองค์ทรงเกิดแล้วทั้งสิ้น ในหนังสือพุทธประวัติศึกษาหน้าที่ยี่สิบเจ็ด จากนั้นข้าพเจ้าขออัญเชิญข้อความในหนังสือพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ โดยมีคำปรารภของท่านพุทธทาสอินทปัญโยโมคขพลารามชัยยา ในข้อความมีว่าหนังสือชุดนี้มีชื่ออย่างนี้จัดพิมพ์ขึ้นมาด้วยเงินดอกผลแห่งทุนพระยาลัดพลีธรรมประคัน ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นหนังสือเล่มนี้ขนาดแปดหน้ายกมีข้อความถึงสี่ร้อยห้าสิบสองหน้า เป็นหนังสือที่ให้ความรู้น่าศึกษาและน่าคิด อ่านแล้วเห็นว่ามีข้อความที่น่านำมาอ้างอิงเพื่อแก้ข้อสงสัยตามผู้ที่ถามมา จึงขอคัดข้อความบางตอนไว้ดังนี้ เรานั้นครั้งเมื่อจิตมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่งานถึงความไม่หวั่นไหวตั้งอยู่เช่นนี้แล้ว น้อมจิตไปสู่จุดเฉพาะต่อบุพเพนิวาสานุสติญาณ เรานั้นระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อนได้หลายประการ คือระลึกชาติได้หนึ่งบ้างสองชาติบ้างร้อยชาติพันชาติ นี้เป็นข้อความจากหนังสือพุทธประวัติจากพระโอษฐ์หน้าที่ร้อยเจ็ด ที่ชี้ให้เห็นว่าการตายแล้วกลับชาติมาเกิดนั้นมีมาก่อนพุทธกาลแล้ว หลักฐานเหล่านี้ถ้าเลือกเก็บจากคัมภีร์พระไตรปิฎก ล้วนไม่มีคำเรียบเรียงของผู้แต่งเจือปน ยังมีปัญหาที่ถามว่าไม่มีใครเกิดไม่มีใครตายในเล่มออกพรรษาและงานกฐินนั้น ข้าพเจ้าสรุปง่ายๆ หากไม่มีใครเกิดใครตาย เหมือนไม่เคยมีใครเกิดมาในโลกพุทธศาสนาไม่มี อนุสาวรีย์ผู้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมืองและโลกไม่มี ประวัติศาสตร์ก็ไม่มีเช่นเดียวกัน แต่หากจะหมายถึงเป็นหลักพระอรหันต์ปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นไปจากโลกมนุษย์ไม่กลับมาเกิดอีกก็สูงเกินไปสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ศึกษาเบื้องต้น ทำให้คนทั่วไปไม่เข้าใจ เพราะว่าชาวพุทธเราที่ยังไม่รู้ว่าควรปฏิบัติอย่างไรก็มี แม้แต่เพียงศีลห้าปฏิบัติง่ายๆน้อยคนนักที่จะปฏิบัติได้ ข้าพเจ้าได้อ่านพบในพุทธประวัติจากพระโอษฐ์เล่มที่กล่าวมาแล้ว ตอนหนึ่งในหน้าสองร้อยสิบแปด ถึงสองร้อยสิบเก้ามีข้อความดังนี้ เหตุที่สาวกบางคนไม่บรรลุ ก็สายของโคดมผู้เจริญ เมื่อพระโคดมกล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ ทุกองค์ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง หรือบางองค์ก็ไม่บรรลุ พราหมณ์ คณกะ โมคคัลลานะทูลถาม พระพุทธองค์ทรงตอบว่า เครื่องถึงพระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ เราผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่ แต่สาวกแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอย่างนี้ น้อยพวกได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุ พราหมณ์ในเรื่องนี้เราจะทำอย่างไรได้เล่าเพราะเราเป็นผู้บอกทางเท่านั้น นี่ก็ชี้ให้เห็นว่าการที่จะเอาจุดหลักพระนิพพานโดยมีผู้คนจำนวนมาก ยังไม่ศึกษาเบื้องต้นนั้น ยังไม่มีศีลบริสุทธิ์มันเป็นของยาก ผู้ที่ไม่เข้าใจไม่เกิดประโยชน์แม้แต่สมัยพุทธกาล ก็มิใช่ภิกษุใกล้ชิดในพระพุทธองค์จะสำเร็จไปทุกองค์ก็หาไม่ ฉะนั้นคิดว่าข้อความเหล่านี้คงจะหายสงสัยเข้าใจความหมายในเรื่องไม่มีใครเกิดไม่มีใครตายนั้น แจ่มแจ้งด้วยข้อความข้างบนนี้ ส่วนปัญหาข้อสงสัยที่อยากทราบเราเกิดมาจากไหนเราเกิดมาทำไม เราถือว่าพระไตรปิฎกเป็นยอดแห่งหลักธรรมในพระพุทธศาสนา เป็นที่ยกย่องของนักปราชญ์และผู้ที่ศึกษาตลอดมา ในปัจจุบันนี้แม้ปราชญ์ชาวต่างประเทศ มิใช่น้อยที่พากันยกย่องพระไตรปิฎกเป็นยอดของหลักธรรมของโลกสามารถที่จะแก้ปัญหาให้ผู้สนใจ รู้เรื่องชีวิตก่อนเกิด และภายหลังตายไปอยู่ที่ไหน การพิสูจน์เราจะใช้พิสูจน์แบบวัตถุอย่างทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ เราจะต้องพิสูจน์อำนาจจิตพลังใจตามหลักวิชาทางพระพุทธศาสนา ใช้สมาธิตามหลักธรรมที่พระพุทธองค์ชี้ทางให้ ผู้ใดเลื่อมใสศรัทธาปฏิบัติด้วยความอดทน ก็จะเกิดผล เมื่อถึงจุดบุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งลี้ลับซับซ้อน และละเอียดอ่อนด้วยตัวเราเอง ว่าเรื่องเกิดมาจากไหนชาติก่อนเราเป็นอะไร เราเคยสร้างบาปมีอะไรบ้าง ปัญหาเหล่านี้ เราก็จะรู้แจ้งความจริงจากบุพเพนิวาสานุสติญาณด้วยตัวเราเอง ข้อสงสัยก็จะหมดไป แต่ตัวผู้เรียบเรียงยังไม่เข้าใจถึง มีข้อความผิดตกบกพร่องในหนังสือสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หน้าห้า บรรทัดที่สี่ มีข้อความว่าสิ่งใดเป็นพระสิ่งนั้นเป็นมาร มีผู้สงสัยได้ส่งไปรษณียบัตรถามมา ที่ถูกคือที่ใดมีพระที่นั่นมีมาร ขอบคุณท่านที่ท้วงมา